กำเนิดก็คำมาโดยหมากแหงจ้างมีพรดีเจื้งหือในคะ่ะผู้คอก็เลยเตรียมไว้ว่าหมากแหงจ้างมีพรดีต่อตัวคิงก้นเฮาเจื้งหื้อในคะ่ะจอมหนังผู้ค้นคว้าเขาเลยปิดลาดว่าหมากแหงจ้างในยอดหยาตั้งเปลี่ยนเลยสีเมียวเหมือนเจ้งหนังตั้งเปลี่ยนเยวหวานตั้งเปลี่ยนห้องเขาตั้งเปลี่ยนขาดชานอาหาราและตั้งเปลี่ยนไขมันปีกตัน,นเนื้อเชี่ยเลือดวานิเยาผู้ค้นคว้าเขาจำหเหตุเจื้งหือเสืผู้รไรอันวานันก็ในวิดีโอโหในเขาตีไรออนกันมาดิเฮียนจอมกันว่า ในหมากแหงจ้างนั้นมันมีสารชาตดแลาวิตามินเจื้องหือ้อพอเยา่าซ้ำขึ้นมีพอดีเจื้องหือถึงตีจ้างยดยาตั้งเปลี่ยนลรเปลี่ยนฉีเมียวนั่นอยู่วะไงหมากแียงจ้างยดยาตั้งเปลี่ยนฉีเมียวนั้นมีเจื้องหืออสองใจตีอยู่หือ้ออน,นีรเป็นความถามเปียกสำว่าหมากแห้งจ้างนั้นหวยมันเรียกเสียด่าก็กล้วยกาฝ่ายตั้งการอาหารดาั้งกินย่ำเปิดลาดเนืเขอหันถึงพอดีอันคึกเข้มของหมากยห้งจ้างนั้นเตมีปโปรตีนแลกกากย่อยอาหารโฮมถึงวิตามินและ ถาตดเรียกเสียมก้ามีปลาสารแอนตี้ออกซิเดนเซ่ซ้ำคืนมีคาร์โบไฮเดตและไขมันเตี่ยมและมันจางกึ่งตานเข้ากันตั้งอา,ารา่าเมียวอ,อันรวดนำนักนั่นว่าในขยา่า นอกโดยเสยในยาน้าเนื้อหมากยังจ้างนั้นมันเตมีวิตามินเอและคาโรตินอยเสยมันจังเตจวยเฮ็ดให้สายตาดีด้วยหันไลเจียงเลี้ยงอีกดังลุมลาผิวเนอผิวนังเสียมกะเฮกังลองพิดเปิงของตั้งเป็นข้าวยาวและมีบ้าวิตามิน4อันเตรียมทวนตอนตาสร้างปันเฮียงขงตัวและตาดต่อสูแอนตออกซิเดนันเป็นเพศต่อตัวคิ้งนั้นวันในขยาว ธาตุอันทพันเร่มหมากแห้งจางนั้นนำตีชุดนันตีเปลี่ยนธาตุเลเียกเสฉกอบนั้นแล่มันจังรองใหญ่ต่อในการเอาเซี่ยวเม็ดเลือดเลี้ยงมาห่มกันนอกเดือเศในเย้ายังมีแคลเซียมอันเป็นพอนดีต่อดูปอันแก่นแข็งนั้นเยยาหรือเสื้อในเย้าหมากยังจางนั้นมันยังมีพอดีจอยลุมลากุ่มทิงอิเล็กโทรไลต์ในตัวคิงเฮาย้อนเปืหมากแห้งจางนั้นมีโซเดียมและโพแทสเซียมเตียมทวนจอมหนังอันตัวคิงกึ่งดีได้ครับนั่นวัในในขายาว หมากแห้งจางในมันแต่มีสารเคมีหังกลวยมันขอข,อขออันมีน้ำกัดต่อสู่รองเจียบเย็นและเจอเมียงแอนตี้ออกซิเดนและไยอ่อนดีเซมันจังเหตุทางมีสุนหวมอันรองใหญ่ในการยอดยาตั้งเปลี่ยนไยเต็มทวนหวมถึงป้าห้อยหมัดเจี๊บเนื้อตับหนุ่มและตั้งเปลี่ยนข้อต่อเจี๊ยบเย็นและตั้งเปลี่ยนเก้าอันห้องวัดผีดินและตั้งเปลีย่ยนเยวหวานและตั้งเปลี่ยนหยดเลือดหัวใจเจ,จ้าในเสมันจังเหตุทางหมากแห้งจางยอดยาตั้งเปลี่ยนไรสีเมียวนันมาในขายา ลงตั้งจึงหือเรีหมักแห้งจ้างยุดยาตั้งเป็นฉี่เมียวเลยไหนเข้าขามาถวนด้วยขนอหนึ่งจัดการตั้งเยยวานด้วยอาหาราในหมกักแห้งจ้างนั้นมันแตมีสารแอนดีออกซิเดนและไกลโคไซด์อันมีฉุนไล,ล่องกุ้มทิ้งรองอิดออกอินซูลินและลองจุบเอากลูโคสในตัวคิงกวนเฮ้าเชมันจังเปลี่ยนรองเกปัญหาอันนีในการลดย้อมถัดกือหวาน,นเนื้อเลือดหนังไว้เพิ่ไว้เสกใกินอาหาราวันในขยวก็เบื่อเจ้านั้นแหละมันจังเฮ็ดให้หมกักแห้งจ้างเป็นยายอดยาตั้งเป็นเยนเยาวานนั่นย่อ สองจอยเทียมในการย่อยอาหาราสารอันต่อซูแอนดีออกซิเดนและคลอโรจีนินอันมีเน,นื้อหมักแห่งจ้างเฮทเฮอรแอซิดในห้องเขานั่นอยู่ใน,นปานกลางเชจจอยลวดผิวปันพังหางตั้งเปลี่นห้องเขาโวมถึงป้าห้หมัดเจียบเนื้อลำใสเสียมก,กากยกเยาอาหาราอันมีเนื้อหมักอย่งจ้างนั่นก็มันจอยอย่อยปันอาหาราอะไรดีแล่มันจ่องไรล,ลวดนำนักอีกทั้งเฮทเฮออิ่มไรหึงวันในขยาสามยอดยาตั้งเปลี่ยนเลือดจาง ในหมากแขงจ้างนั้นมันเตมีทัดเรียกสูงอันเป็นทัดรองใหญ่ในการสร้างเชี่ยวเม็ดเลือดเหลืองในตัวคิงเฮแก่นคียงแดดเมื่อกินหมากแขงจ้างเปลี่ยนนหนึ่งนอาหาราอร่าในจึงมันเตเฮให้ตัวคิงเฮไล่ขับทัดเรียกเตียมทวนตอนตาเกขายรวดย้อมตั้งเปลี่ยนเลือดจางเสี่ยมกะตุ่มตบเธอเลือดเล,ลียนไหลหลีตาส่งสารอาหารากว่าเลี้ยงในโครงสร้างอ่างกาในตัวคิงทั้งหมดว่าในขยาห์สิพ่อนดี่อหัวใจ ย้อนเปลือกเนื้อหมักแห้งจางนั้นมีโปรตีนสูงเฉยมีปาแอซิอะมิโนอันจำเป็นแหละมีพรอนดี่อมหมากหัวใจจอยช้างปันกามเนื้อหัวใจให้แข็งเขียงตอนตาหับห้องลองเต็นตรวจของหัวใจสั่นและข้าการเต็นตรวจหัวใจและนอกเดือเสมันเตจุบเลือดรวยออกซิเจนเอาสารอาหารากว่าเลี้ยงในคงช้างและผิวเนื้อน้อตัวคิงนั้นเยาะยวกวนั้นลองกินหมากแห้งจ้างนั้นมันเตจอยดยาตั้งเป็นฉี่เมียวอันเปลี่ยนตั้งเป็นหัวใจและตั้งเป็นเลือดสุง รวยมีสารตัวซูเอ็นตี้ออกซิเดนต์อันอําดีไล่เตรียมทวนันเยาววันไหนหลงในโกเลยหู้จอมผื่นข่าวไต้เราลเลี้ยวขอเตียมต่างว้วิ่หนังในคาก็ปิ่นเตรียมจ้าเอียนใน่ะยินจมขอบใจนําทิ้งชุ่มข่าวไต้เราลเลีล้วาาวยวได้พีน้องเขาเชิญเลยมาถ่อมยินเฮาชูเจ้ากูก็กูกิตั้งนผู้เตียมข่าวได้ผู้ถามข่าวพาลดตอยู่ในกินวันก็เดนแคมส์สอายุอายชากินยางผึงมันเสกขมมากระชุ่ค้า